สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Chick Chick Channel มีโฮย่าด่างในมาอวด แล้วก็เราจะทำการขยายพันธุ์โฮย่าด่างในกันนะคะวันนี้ นี่เป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลยในบรรดาคลิปที่ทำมา เพราะว่าโฮย่าด่างในของเรามีน้อยนะคะ เกิดผิดพลาดขึ้นมาตายง่ายนะต้นเนี้ย เราปลูกมาหกปีได้ประมาณแปดใบ โหดมาก นี่ที่บอกว่าโฮย่าด่างในเป็นของยากเพราะว่ามีการกลายพันธุ์ได้ง่ายมาก เลี้ยงอยู่ดีๆก็กลายเป็นเขียวก็ได้แบบนี้นะคะ ความด่างก็จะลดลงแบบนี้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเขาแก่ตัวแล้วความเขียวของเขาก็จะเพิ่มขึ้นส่วนความด่างเขาค่อยๆเขียวขึ้นเขียวขึ้นจนกลายเป็นเขียวไปในที่สุดนะคะ ต้นนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในการกลายพันธุ์เลยเห็นไหมคะ ซ้ายขวา นี่ เลี้ยงอยู่ดีๆก็กลายเป็นเขียวได้นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมวัสดุปลูกก่อนนะคะ ครั้งนี้เราใช้แค่กาบมะพร้าวแช่น้ำ ขุยมะพร้าว แล้วก็กิ่งโฮย่าเอาไว้ให้เขาจับยึดนะคะ ผิดจุด กิ่งทองกวาวนะคะ เอาไว้ให้เขาจับยึดนะคะ เพราะว่าตามความเชื่อของเราเอง เราเชื่อว่าโฮย่าชอบกินทองกวาวนะคะ จริงไม่จริงไม่รู้ ถ้ากิ่งทองกวาวเนี่ยมันอร่อยมาก เราเชื่อว่าโฮย่าชอบกินทองกวาวนะคะ เอาล่ะ ได้เวลาอันเป็นสมควรเลิกแล้วเราจะตัดแล้วนะ เสียวๆอยู่เหมือนกัน ไหนคัตเตอร์มาสิ ได้มาแล้วหนึ่งใบ ตัดได้มาแล้วหนึ่งใบนะคะ ช่อง Chick Chick Channel ปลูกต้นไม้เป็นเรื่องง่าย ถ้าปลูกตายแปลว่าปลูกผิดวิธี นี่ ไม่ต้องป้ายปูนนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เอากาบมะพร้าวเปียกๆที่เรามีอยู่นะคะ นี่ ประกบ กบ เสร็จแล้วก็ ก็เอายางมารัดนะคะ ใช้ยางรัดเลยง่ายดี พอยางขาดปุ๊บ รากเขาก็ติดแล้วนะคะ นี่ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว โฮย่าไม่ใช่ของยุ่งยากนะคะ จริงๆใส่แค่ขุยมะพร้าวเขาก็มีชีวิตอยู่ได้ แต่ก็เดี๋ยวชีวิตจะขาดสีสันไปหน่อย ก็เติมดินให้นิดหน่อย อยากลงกระถางใช่ไหม ก็แค่เอาใบโฮย่าที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในกระถาง จัดแนวให้ดีนะคะ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวใส่ เสร็จแล้ว
ก็แค่นำดินใส่นะคะ ขุยมะพร้าวซะส่วนมาก จับใส่เข้าไปแล้วก็จัดทรงนะคะ
กิ่งที่สองก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัดตรงนี้เลย ตามที่เราเคยบอกในคลิปก่อนๆนะคะ โฮย่าถ้าเราตัดแบบมีข้อแบบนี้ เขาจะมีโอกาสงอกนะคะ ก็คือเขาจะแทงยอดออกมาจากตาตรงนี้นะคะ จากข้อตรงนี้ แต่ถ้าเราตัดเฉพาะใบ เขาจะไม่มีโอกาสแทงช่อเลยนะคะ เขาก็จะอยู่แบบซอมบี้ ไม่โตนะคะ อันนี้มีรากอากาศมาแล้วนะคะ เข้าไป เราใช้กิ่งทองกวาวแปะไว้แบบนี้นะคะ ให้ชีวิตเขามีสีสันหน่อย อ๋อ ฉันอยู่กับธรรมชาตินะจ๊ะ อะไรประมาณนี้ค่ะโอเค เสร็จแล้วสำหรับโฮย่าใบด่างนะคะ ด่างในนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาขยายพันธุ์โฮย่าด่างนอกกันนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตก่อนอันนี้คือตัวอย่างของโฮย่าด่างในที่เราพูดถึงนะคะ ว่าเขาสามารถกลายสีได้ พอเขาแก่ตัวไปก็จะกลายสีแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากสีด่างที่ชัดๆนะคะ เขาก็จะค่อยๆเขียวนะคะ แบบนี้สำหรับโฮย่าด่างในเราเคยปลูกได้ใหญ่ที่สุดกว้างประมาณห้านิ้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ทราบว่าโฮย่าไม่ชอบปุ๋ย เราก็เลยเอาปุ๋ยไปใส่เขา ปรากฏว่าไม่ถึงห้าวันเปื่อยตาย เพราะฉะนั้นข้อควรระวังในการปลูกโฮย่านะคะ ถ้าเขาโตดีแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเขานะคะ แสดงว่าเขาชอบแบบนั้น โฮย่าเหมือนจะง่ายนะ แต่ว่าเราว่ายากสำหรับเรา